ที่แรกว่าจะกลับบ้านแล้วครับนั่งดูละครน้ำเน่าอยู่นิดหนึ่ง ให้อยู่ไหนคนที่พูดเมื่อกี้อยู่ไหนให้นั่งด้วย ยังอยู่ไหม นั่งฟังหันหน้ามา
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงตามข้อบังคับข้อ
ดีครับครับ
9 ครับท่านประธาน
ครับท่านรัฐมนตรีครับ
อะไรคุณพูดตั้งเยอะผมยังไม่ประท้วงคุณเลย
ผม
ครับครับจะ
ท่านประธาน
ท่านประท้วงใช่ไหมเชิญ
ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีเนี่
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงขอให้ผมได้ใช้สิทธิประท้วงนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิพัญโยครับพรรคประชาชนขอประท้วงข้อ 9 ให้ท่านประธานควบคุมความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม และก็ขอชี้แจงขอบอกผ่านท่านประธานไปยังเมื่อสักครู่บุคคลเมื่อสักครู่ครับว่าเวลาพูดในสภาให้พูดผ่านท่านประธาน
ครับ
แล้วก็
ครับครับ เข้าใจเลยนะ
ให้ผมพูดจบก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรไม่สุภาพเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความแต่ว่าผมจะวิจัยเพราะว่าท่านพูดผมเข้าใจแล้วผมกำลังจะความจริงกำลังจะพูดกับรัฐมนตรีพอดีเอาท่านเอาให้จบก็ได้นะครับ
ครับก็จะเรียนอย่างนี้ครับสภาเป็นที่อันทรงเกียรติเป็นที่ของตัวแทนประชาชน และท่านประธานก็ควบคุมให้มีความสุภาพเรียบร้อยแต่พฤติการเมื่อสักครู่เนี่ยไม่เหมาะสมในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ยังไงรบกวนท่านประธานควบคุม
ครับได้
บุคคลเมื่อสักครู่ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับครับท่านรัฐมนตรีครับเพราะว่า
ครับขอโทษครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมก็เดี๋ยวผมขอเรียนท่านรัฐมนตรีพอดีเขาประท้วงมาผมขอวินิจฉัยว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผู้สภาต้องพูดกับประธานครับแล้วก็ไม่ต้องชี้หน้านะครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับครับท่าน ครับครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานครับ จริงๆแล้วต้องกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่ได้กล่าวหรือได้อภิปรายประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงเมื่อสักครู่นะครับว่า คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนางสาวแพทองธารชินวัตร ท่านไม่ได้ เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อคราวที่แล้วแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมมี คดีความอะไรอยู่ในชั้นปปช.หรือดีไอแรงต่างนะครับผมต้องกราบเรียนนะครับท่านให้เกียรติท่านนายกนะครับก็ได้ฝากท่านประธานนะครับ เรื่องนี้คือท่านต้องมีมารยาทในการที่จะอภิปรายในสภาท่านต้องรู้ยติในการอภิปรายว่าท่านต้องอภิปรายเรื่องอะไร คุณด่าผมชั่วด่าผมเลวไม่เป็นไรถ้าผมจะบอกผมเกิดมาชลบุรีเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นคนชลบุรีชั่วเลวคือคนเนี่ยแหละ นะฮะ ผมจะกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าถ้าผมพูดคำนี้ใครประท้วงผมจะพูดว่าที่คุณพูดกับผมผ่านท่านประธานนะครับที่คุณด่าผมเมื่อกี้ชั่วเลวอาชญากรผมไม่เคยประท้วงเลยผมนั่งฟังจนจบ คนเราลูกผู้ชายต้องรับฟังด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่ง เรื่องฟินแลนด์ที่คุณกล่าวถึงที่คุณเห็นภาพผมออกใน ฝากเรียนท่านประธานที่เห็นภาพผมเมื่อสักครู่ที่ก็ผมขอบคุณนะครับเพราะผมหาภาพไม่เจอ ผมอยากให้ดูแล้วเกินว่าผมไปเพราะอะไร ผมไปเพราะอะไรผมไปสื่อมวลชนช่อง3คุณถาปณีไปกับผม ถามว่าถ้าเกิดผมอยู่ในกระบวนการที่คุณกล่าวหาท่านประธาน ผมจะไปเพื่ออะไร make sense หน่อยสมองให้คิดให้เป็นนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ผมจะเล่าให้ฟังท่านประธานครับว่า ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย ผมออกมาตรการประมาณ13ข้อในการป้องกันการค้ามนุษย์ เมื่อปี 2557 หรือถึง 59 ผมจำไม่ผิดเมื่ออดีต มันมีการค้ามนุษย์ที่ประเทศฟินแลนด์ มันมีการฟ้องร้องนายจ้างติดคุกแล้วมีการชดเชยให้กับลูกจ้าง ถ้าจำไม่ผิดประมาณ6คนหรือกี่คนเนี่ยนะครับคนหนึ่งประมาณ10กว่าล้านบาท ผมถึงบอกว่าสิ่งที่ผมทำที่ท่านเอ่ยพูดถึงเรื่อง ฝากกลับเรียนท่านประธานเพื่อนสมาชิกที่กล่าวเมื่อสักครู่ บอกว่าคนที่ไป ต้องทำสัญญาทาสผมถามถ้าเกิด ฝากท่านประธานผ่านไปเพื่อนสมาชิกที่พูดสักครู่นะครับว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทส่งออก คุณออกค่าตั๋วเครื่องบินออกค่าที่พัก คุณให้เขาเซ็นไหมผมถามท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกคิดให้เป็น อย่างโง่ นะครับผมกราบเรียนท่านประธานว่าอย่าไม่ต้องประท้วง เพราะอะไรท่านประธานเมื่อกี้ว่าผมว่าอะไรบ้างอาชญากรอาชญากรรม กี่เรื่องไอ้โธ่ เรื่องแค่นี้รับไม่ได้
ประท้วงค่ะท่านประธาน ขออนุญาตประท้วงค่ะพนิดาค่ะ ขออนุญาตประท้วงผู้ชี้แจงนะคะ ข้อ 69 ค่ะ
ไอ้
ครับ
ตลก
ครับก็ คือ
มีพฤติกรรมส่อเสียดใส่ร้าย มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ
ครับครับ
นี่เป็นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
ครับ ครับครับก็
ขอให้ประธานห้ามปรามกิริยาดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับก็เมื่อสักครู่เรา
ผมจะพยายามสุภาพนะผมจะก่อนขึ้นมาท่านประธาน
ครับ ครับท่าน เมื่อสักครู่นะครับเราก็นั่งฟังคุณสหรัฐพูดนะครับคอยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงพอสมควรก็มีการประท้วงนะครับก็ อยากให้รัฐมนตรีทราบว่า
ครับท่านประธานครับกราบขอโทษท่านประธานครับด้วยความเคารพ
ถ้าใช้ถ้อยคำที่รุนแรงก็ต้องครับเชิญครับรัฐมนตรีครับ
เพราะสิ่งหนึ่งนะครับท่านประธาน ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่า มาตรการ13ข้อที่ผมทำและที่สำคัญที่สุดคือป้องกันการค้ามนุษย์คืออะไรไหมท่านประธาน สัญญา ที่ลูกจ้างทั้งหมด ที่ไปทำงานที่ฟินแลนด์ กลับมาจะต้องมีเงินอย่างน้อย 30,000 บาท ผู้ที่ส่งออกจะต้องนำแบงก์การันตีไปไว้ที่ธกส.หักค่าตั๋วบินหักค่าที่พักเขาจะต้องมีเงินเหลือ 30,000 บาทภายใน3เดือน แล้วมันจะค้ามนุษย์ได้ไงนี่คือสิ่งที่เราแก้ปัญหา นะครับ แล้วผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่าไอ้ที่คุณถ่ายภาพความเป็นอยู่เนี่ย คุณไม่ได้ไปแต่ผมไป แล้วผมไปบริษัทที่คุณกล่าวถึงเนี่ยแล้วผมถามว่า สิ่งที่ผมไปผมเอาสื่อมวลชนไปแล้วก่อนที่ไปพบเนี่ยท่านประธาน ผมพบกับทูตผมพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานของฟินแลนด์ซึ่งเป็นสุภาพสตรี ผมหารือกัน ว่าทำไมถึงออกวีซ่า เป็น เชงเก้นวีซ่าไปเก็บผลไม้ป่า เพราะมันเป็นกฎหมายที่เราควบคุมไม่ได้เราอยากให้เป็นออกเป็นวีซ่าเหมือนกับสวีเดน เขาบอกประเทศเขาออกกฎหมายแบบนี้ประเทศเรา ใช้กฎหมายแบบของเขาอันนี้ข้อที่หนึ่งนะท่านประธาน ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าคนที่ไปทั้งหมด 3,900 กว่าคน แต่ที่คุณกล่าวมามี30กว่าคนที่มีปัญหา มันเกิดจากอะไรไม่รู้ไหมครับท่านประธานจากการสืบสวน จากการที่เขากลับมาแล้วเราทำการสืบสวนนะท่านประธาน มันเกิดจากคนที่เขาไปเนี่ยเขาเป็นคนใหม่ทั้งหมด เขาไม่รู้ว่าแหล่งที่ผลไม้ป่าเนี่ยอยู่ตรงไหน ผลไม้ป่าผมกราบเรียนนะครับว่า ฝากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับถ้าอยากจะสอนเรื่องความรู้นิดหนึ่ง เขาชั่งเป็นน้ำหนัก เก็บมากได้มากเก็บน้อยได้น้อย เขาไม่ได้ให้เป็นแรงงานเป็นชั่วโมงข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่น้องที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวถึงว่า ได้ออกไปเก็บแล้วก็อาหารการกินไม่ดีเนี่ย ผมไปพบเขาผมถามว่าทำไมถึงกลับมาดึก ทำไมถึงเอาอาหารไปกินทิ้งสองมื้อสามมื้อไม่ยอมกลับมากินที่แคมป์หรือที่พัก เพราะเก็บมากได้มากเก็บน้อยได้น้อยเขาชั่งกิโลเป็นเหรียญ คนหนึ่งเนี่ยที่ผมสัมภาษณ์ถ้า ในที่นี้นะครับผมกราบเรียนในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าย้อนหลังกลับไปถามดูในช่องสามมิติได้เขาสัมภาษณ์ผู้ที่ไปครอบครัวหนึ่งก็มา7 คนก็มีเงินกลับไปล้านหนึ่ง แล้วเขาถามว่าทำไมถึงมา ทุกปีเขาบอก ก็มันเป็นช่วงที่เขาลงนาข้าวรอข้าวตั้งท้องเขาก็มาทำงานของเขา แล้วผมถามว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราทำเพื่อพี่น้องประชาชน ผมถามกลับเรียนท่านประธานว่า เราเนี่ยไม่ได้ที่คิดให้เขาไปแล้วลำบาก ถ้าคิดให้เขาไปแล้วลำบาก คนอย่างผมจะส่งเขาไม่ได้ยังไง ผมก็อายตัวเองเหมือนกัน แล้วข้อกล่าวหาที่ว่าผมรับเงินเขาเนี่ย คุณตามหาทุเรียนให้ผมหน่อยสิผมอยากให้มา เนี่ยผมตามหาผมจะเอาเป็นเนี่ยผมจะฟ้องอยู่เนี่ย ผมอยากจะหาแล้วเกิดอยู่ไหนหาตัวไม่เจอ นะนี่คือสิ่งที่ผมกล่าวนะครับแล้วผมถามว่า เขามาพบผมผมอยู่ห้องทำงานชั้น6เขามาหาผมเขาบอกว่า ปีเนี้ยทางยูเครนกับรัสเซียเนี่ย เกิดสงครามกันทำให้คนยูเครนเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เข้ามาเก็บผลไม้ป่าได้ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเอาคนไทยไปเยอะผมบอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโควต้าการส่งออกเนี่ยมันอยู่ที่สถานทูตฟินแลนด์ไม่ใช่อยู่ที่กระทรวงแรงงานเป็นคนกำหนด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างวีซ่าออกจากสถานทูตฟินแลนด์ นะครับกระทรวงแรงงานจริงๆแล้วเนี่ย พูดง่ายว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยด้วยท่านประธานครับ แต่ว่าที่เราเข้ามาตรงกลางเนี่ยเหตุผลคือกลัวเขาโกงเงินกันกลัวกลับมาแล้วเป็นหนี้ เราถึงยอมมาเป็นตรงกลางว่าก่อนไปเดินทางเนี่ยให้เอาแบงก์การันตีมาดูว่า ไว้ที่แบงก์หรือยัง นี่คือวิธีการทำของเราแต่ในส่วนที่คุณ เพื่อนสมาชิกได้กล่าวถึงเรื่องตัวเงินเห็นในกล่องเห็นอะไรผมถามว่าผมอยู่ทำงานชั้น6แล้วเขาเคยมาให้ผมให้คุณถามว่าตามหาเขาหน่อยผมเถอะผมอยากรู้เหมือนกันอยู่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ แล้วผมก็ฟ้องดีไอไป นะครับว่าคุณมากล่าวหาผมอย่างเงี้ย แล้วท่านประธานผมกราบเรียนนะครับว่า มันมีเส้นเงินผมสักบาทไหมผมถามนิดหนึ่ง ผมถามสักนิดหนึ่งว่าเขาเอาเงินมาให้ผมเหรอครับ แล้วมากล่าวหาผมท่านประธานผมมาสืบทราบมาแล้ว ตอนที่เขา มีคดีอ่ะผมรู้ว่าเขาโดนคนไทยประมาณ10 กว่าคนหรือ20 คนเนี่ย ฟ้องร้องกล่าวหาว่าค้ามนุษย์ทำงานเกิน8 ชั่วโมง อยู่กินไม่ดีท่านประธานเชื่อไหมกฎหมายที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาแรงนิดหนึ่งในเรื่องของการอยู่ห้องหนึ่งเกิน10 คนก็ไม่ได้ ทำงานเกิน8 ชั่วโมงก็ผิดแต่เขาเก็บเป็นกิโล เขาชั่งเป็นกิโลมันเป็นความพอใจของเขา อันนี้ของคนงานที่ไปแต่คนที่ไม่ได้เงินตามที่ต้องการเนี่ย เพราะเขาเป็นคนใหม่เขาไม่เคยไปเขาไม่รู้มันออกตรงไหนผลไม้ลูกไอ้พวกนี้ผลไม้ผมไปผมยังไม่รู้ว่าเขาเก็บยังไงต้องไปดูเขาเก็บเหมือนกัน แล้วผมกราบเรียนว่าการกล่าวหาการทุจริตรับเงินเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ ถ้าคุณอ่านตามคำให้การของนางทุเรียนเนี่ย ผมถามคำว่านางทุเรียนโดนจับ ที่ผมถามจากกระทรวงแรงงานนะครับ โดนจับที่ฟินแลนด์ เขามีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่ง ให้การซัดทอดคนนู้นคนนี้ตัวเองเพื่อกลับบ้าน คุณรู้ไหมมันเขาซัดทอดเพื่ออะไรเพราะเขากลับบ้านกฎหมายไทยยอมรับไหมครับท่านประธานครับกฎหมายไทยยอมรับผู้ต้องหาซัดทอดคนอื่นเพื่อตัวเองหลุดไหม อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนและข้าราชการทุกคนเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยตั้งแต่ที่คุณพูดเรื่องสปสที่เพื่อนสมาชิกได้พูดเนี่ย อันนี้อยู่เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณบอกก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอันนี้ถูกต้อง เพราะว่าไม่มีใครตัดสินได้หรอกว่าคุณถูกหรือผมถูกหรือผิดทุกอย่างพิจารณาที่กระบวนการยุติธรรม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยที่ผมจะไม่ลงมาพูดเรื่องนี้นะแต่พอคุณพูดมาเป็นหนังฉากผมชั่วผมเลว ผมก็บอกผมไม่เคยเจอสสเลวเท่าคุณเหมือนกันนะ ไอ้ฮะผมขอโทษทีท่านประธานผมอาจจะพูดจาไม่เพราะขอโทษที
ประท้วงครับท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
เดี๋ยว ประท้วงเอา
ขอโทษทีขอโทษก็ผมขอโทษท่านประธานแล้ว
ผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรครับ พรรคประชาชนครับขอประท้วงท่านประธานตามข้อ9ครับและขอประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อ69ครับ
เดี๋ยวให้เขา ครับ ครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าท่าน ใจร้อนนะครับ เพราะว่าท่านจากรัฐมนตรีว่าการกลายเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับขอบคุณครับ
ครับคุณก็อย่าไปเสียดสีนะครับอย่าไปเสียดสีครับท่านรัฐมนตรี
ไม่เป็นไรท่านประธานเรื่องเล็กเรื่องนี้นะครับท่านประธานที่เคารพนะฮะ
ขอโทษแล้วเมื่อกี้
คนที่รู้จักผมดีพอเนี่ยเขาจะรู้ผมไม่ยุ่งกับใครครับท่านประธาน
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านประธานข้อ 9 ครับ
ครับคุณประกรณ์วุฒิเชิญ
คือท่านประธานให้ท่านรัฐมนตรีแค่ขอโทษไม่ได้นะครับ ท่านรัฐมนตรีต้องถอนนะครับ
โอเคผมขออนุญาตโทษทีครับผมขออนุญาตถอนนะท่านประธาน
ผมประท้วงท่านประธานนะครับ
ครับครับเชิญครับ
ท่านประธานผมขออนุญาตถอนครับท่านขอโทษครับ
ก็ถอนแล้วครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
คือผมกราบเรียนนะครับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านอยู่ที่นี้แล้วกันว่า ผมเป็นคนให้เกียรติสมาชิกทุกคนนะครับผมไม่เคยกล่าวหาสมาชิกท่านใดทุจริตหรือโกง แต่คนที่กล่าวหากับผมอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ต้องพิสูจน์กันถึงที่สุดนะครับท่านประธาน ผมกราบเรียนนะครับว่าการที่โชว์กล่องเงินผมถามว่าเข้าไปให้ใครใครผมเหรอครับ ให้ผมไหมอะท่านประธาน แล้วเขาถามทุเรียนที่ว่าอยู่ไหนมาเป็น มาเจอกันหน่อยดีกว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนผมอยากจะถามเขาเหลือเกินว่าเฮ้ย คุณให้การอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะรู้เหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างท่านประธานครับมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ผมกล้าที่จะยืนยอมรับการตรวจสอบทั้งหมด ผมลูกผู้ชายพอถ้าสิ่งใดที่คิดว่าเรา ผิดพลาดหรือเราทำ ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการยุติธรรม แต่ไม่ใช่มากล่าวหากันว่ารายวันทุจริตคดโกงทำให้กองทุนมีปัญหาเรื่องนู้นนี้มันไร้สาระท่านประธานเรื่องนี้มันไร้สาระจริงๆแล้วจริงๆวันเนี้ย ไม่ควรที่จะกล่าวถึงผม ไม่ได้ลงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านไม่ได้เกี่ยวข้องในการที่ท่านจะไม่ได้บริหารประเทศในรัฐบาลนั้นนะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมด ทุกอย่างมาอยู่ในกระบวนการของขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมการตรวจสอบทั้งหมดนะครับแต่ถ้าคุณมาพิพากษาผม ในสถานที่อย่างนี้ผมก็ต้องสู้นะครับมาพิพากษาผมโดยกล่าวหาผ่านสื่อกล่าวหาอะไรต่างๆ ผมว่า มันไม่ใช่ลูกผู้ชายครับท่านประธาน อันนี้ผมจำไม่ได้หมดนะฮะที่ผมจำง่ายๆคือหลักๆคือว่าหนึ่งหาผมอยู่กระบวนการค้ามนุษย์ ผมอยู่ตรงไหนผมยังงงอยู่ผมเป็นคนออก13ข้อในการป้องกันการค้ามนุษย์ นะครับ ถ้าถามว่าการไป ถ้างั้น 3,900 กว่าคนท่านประธานครับ เขาก็ต้องมีปัญหาคนเป็นพันคนเลยครับท่านทำไมมีแค่33คน อันนี้เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะท่านประธาน แล้วผมก็ถามว่าถ้าเกิดผมอยู่ในกระบวนการที่เพื่อนสมาชิกกล่าวหาผมท่านประธาน แล้วผมจะไปไอ้ตรวจแคมป์ลงไอ้คนงานแคมป์นี้ทำไม แล้วผมจะไปเชิญเจ้าของโรงงานเขาทำไมผมก็อยากรู้ว่าเขาเก็บไปทำยังไง ผลิตภัณฑ์ออกมาแบบไหนแล้วคนไทย จะสามารถมาทำงานได้ทุกปีไหมท่านประธานเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็มีการไม่ได้ส่งคนงานเนี่ยไปฟินแลนด์จนมีการร้องขอจากสถานทูตฟินแลนด์ ว่าไม่มีคนเก็บผลไม้ป่าผลไม้ป่ามันจะเน่าจะเสียคาต้น ก็มาขอให้กระทรวงแรงงานส่งไปอีก ผมเลยถามท่านประธานว่า แล้วถ้าเกิดว่าล่ะ แม่ถ้าพูดตรงๆนะท่านประธานว่าแล้วถ้าเกิดมองว่า ประเทศไทยส่งคนงานไปค้ามนุษย์ ถ้ากล่าวหาข้าราชการอย่างนี้ท่านข้าราชการไม่ได้อยู่ส่วนเกี่ยวข้องในการหาคนก็ไม่ได้หานะท่านประธาน อันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะเรื่องนี้มันอยู่ในกระบวนการ เขาอยู่ในยุติอยู่ในระบบการตรวจสอบอยู่ในข้อกฎหมายของตั้งแต่ที่เขาพูดนะครับว่าอยู่ในระบบ ผมก็ฟ้องทางDSIไปนะครับเรื่องนี้ ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวตนของผมนะครับแต่ผมกล่าวเรียนนะครับว่าการที่จะอภิปราย ก็อภิปรายด้วยเหตุและผล ไอ้คำด่าผมทั้งหมดผมมานั่งฟังเนี่ยผมอดทนนะท่านประธาน คุณก็มีพ่อมีแม่ผมก็มีพ่อมีแม่ท่านประธาน การที่จะพูดจา ชั่วเลว อาชญากร คุณมีการศึกษาคนมีการศึกษาคนเป็นผู้แทนราษฎร ต้องมีวุฒิภาวะมีการศึกษานะครับ สิ่งต่างๆ ผมอาจจะไม่ถูกใจคุณ แต่ผมก็ไม่รู้จักคุณก็เพิ่งรู้จักคุณเมื่อ 2-3 วันนี่แหละ นะฮะถึงอยู่จังหวัดเดียวกันยังไม่รู้จักเลยท่านประธาน ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่รูไหนเหมือนกันที่ผ่านมานะฮะ ก็ขออนุญาตกราบเรียนสั้นทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
พาดพิงในทางที่ท่านเสียหายนะครับ
ครับผม
ครับ
ง่ายๆครับผมคิดว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องอธิบายนะครับคือความรู้พื้นฐานเรื่องการค้ามนุษย์นะครับการค้ามนุษย์เนี่ย หลักเกณฑ์ที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ debt bondage นะครับซึ่ง debt bondage ก็คือการเอาหนี้สินมาบังคับทำงานนะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้ามีความรู้สักนิดนึงนะครับจะเข้าใจว่าเรื่องนี้เข้าข่ายการค้ามนุษย์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งครับที่กล่าวหาว่าผมอภิปรายไม่เข้าใจญัตตินะครับญัตติของผมคือท่านนายกรัฐมนตรีรู้ทั้งรู้ว่ามีคนที่มีคดีอยู่ในปปช.แต่ก็ยังแต่งตั้งซึ่งขอบคุณท่านผู้ชี้แจงครับที่มา confirm เรื่องนี้ครับว่าตอนนี้มีคดีอยู่ในชั้นกฎหมายนะครับอยู่ในกระบวนการพิจารณานะครับซึ่งขอบคุณมากๆครับที่ confirm ครับซึ่งที่ท่านชี้แจงทั้งหมดนะครับก็ไว้ไปชี้แจงกับชั้นปปช.เอาเองนะครับซึ่งก็ยืนยันนะครับว่าท่านนายกตั้งรัฐมนตรีที่รู้ทั้งรู้ว่า
ครับขอบคุณครับ ครับผมคิดว่า ท่าน ครับท่านไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับเข้าใจแล้วครับในทางเสียหายท่านก็ได้ชี้แจงแล้วเป็นประเด็นไหนบ้างครับ
ท่านประธานนิดหนึ่งนะท่านเดียวท่านประธานนิดเดียวเขาจะไม่เข้าใจข้อกฎหมาย
ต่อ ครับเชิญ ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่ใช้เสียงพิงสักครู่นะครับว่าที่บอกว่าการค้ามนุษย์คือการ ผูกหนี้ผูกสินที่ประมาณคร่าวๆนะครับสิ่งหนึ่งที่กระทรวงแรงงานลงไปทำก็คือไม่ให้เขามีหนี้เป็นสิน เอาเงินเขาประกันธกส.แบงก์การันตีหัวละ 30,000 หักค่าใช้จ่ายทั้งหมด คนที่ไปทั้งหมดจะต้องไม่เป็นหนี้ นี่คือไม่รู้ฟังภาษาไทยออกป่ะไม่ทราบท่านประธานนะฮะ
ครับครับ
อันนี้กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
ครับขอบคุณครับผมคิดว่า <coughs> ต่อไปนะครับขอ
ท่านประธานคะ ขอหารือค่ะ ขออนุญาตหารือค่ะ
เชิญ